เสียงโห่ร้องดีใจ
ทุกคนดูเอานะคะ
แกนนำพรรคยังไปไม่ถึงนะครับตามกำหนดการเนี่ยจะเคลื่อนขบวนจากอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยตอน
ปรากฏการณ์ใหม่
17:30 น.แล้วจะไปจบที่ลานคนเมืองจะมีการเปิดเวทีปราศัยด้วยนะครับคุณผู้ชมครับ
ปรากฏการณ์ใหม่ ของคนกรุงเทพ
เดี๋ยวเกาะติดกันตลอดทั้งรายการและคุณผู้ชมอยากให้ติดตามเรื่องเด่นเย็นนี้ การแถลงข่าวอย่างเป็นทางการของคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์ ประกาศเป็นว่าที่นายกรัฐมนตรีคนต่อไป ตั้งรัฐบาล 6 พรรคการเมือง คุณผู้ชมฮะช่วงที่คุณพิธาแถลง
หกนักพรรค
คือ
หกพรรคการเมือง
คุณผู้ชมตอนนั้นณเวลานั้นเนี่ย ยังเป็น309เสียงอยู่
ค่ะ
แต่อยากจะบอกคุณผู้ชมเลยฮะล่าสุดตอนนี้6พรรค กลายเป็น310เสียงแล้วสูตรจัดตั้งรัฐบาลเอาขึ้นมาเลยครับคุณผู้ชมฮะนี่ พรรคก้าวไกลกลายเป็น152เสียงนะครับตูน
ค่ะ
เห็นว่า ดึงคะแนนมาจากภูมิใจไทยครับ และน่าจะเป็นอยุธยาเขต2หรือไม่เรากำลังตรวจสอบกันอยู่นะฮะเพื่อไทย 141 เสียงไทยสร้างไทย6 ประชาชาติ9เสรีรวมไทย1และอีก1พรรคซึ่ง
โอ้โห ขาดลอย รวม
เอาตรงๆหลายคนก็เพิ่งจะได้ยินวันนี้
พรรคเป็นธรรม
พรรคเป็นธรรม1คะแนนที่เห็นในภาพนั่นคือคุณนนท์กันนวีสืบแสงเดี๋ยววันนี้จะทำความรู้จักกับคุณนนท์ด้วย
ก็เพิ่งจะได้ยินเหมือนกัน
ค่ะ
เดี๋ยวคุณผู้ชมต้องรอติดตามกันนะครับคุณพิธาเนี่ยประกาศถือเสียงข้างมากปิดประตูตั้งรัฐบาลเสียงข้างน้อย
เพิ่งจะได้ยินวันนี้แหละ
เราตัดเสียงมาให้คุณผู้ชมฟังครบทุกประเด็นเลยครับ
เดี๋ยวเราฟังกันนะคะ ทีนี้ในสูตรจัดตั้งรัฐบาลเมื่อกี้นี้จะเห็นเลยนะคะว่าต้องมีพรรคเพื่อไทยอยู่ด้วย วันนี้พรรคเพื่อไทยเมื่อสักครู่นี้เองค่ะ ตั้งโต๊ะแถลงนะคะ มีแกนนำ